สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับซิ่งมีรถที่เพื่อนๆหลายท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามามากๆเลยนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะมีมาแล้วสภาพดีๆเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ วันนี้นะครับซิ่งจัดมาให้แล้วนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Vios นะครับ ปี สองพันสี่ เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้นี่ซิ่งมารีวิวด่วนๆให้ดูนะครับ เพราะว่าจะให้ดูรถเดิมๆก่อนที่เราจะทำการเก็บงานนะครับตำหนิมีแค่สองอย่างนะครับหนึ่งนะครับ สีอาจจะด้านๆจากการใช้งานมาบ้างนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราเก็บให้นะครับ เก็บให้ทั้งคันเลยนะครับ เก็บสีที่มันด้านๆจากการใช้งานนะครับ สองนะครับ ฟิล์มนะครับอาจจะลอกมีการเสื่อมสภาพจากการใช้งานเช่นกันนะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ ทั้งคันเลยนะครับ ก็นอกนั้นซิ่งบอกได้เลยครับคันนี้สภาพหนึ่งในร้อยครับ body เดิมๆภายในใหม่กริบนะครับ ห้องเครื่องนี่แห้งๆไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับรถบ้านแท้ๆสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆพาไปดูรอบๆคันนะครับ เดี๋ยวตามซิ่งมาเลยนะครับอ่ะ นอกจากตำหนิสีนะครับที่อาจจะด้านนิดนึงนะครับ จากที่เห็นนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นตัว Toyota Vios นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว S ตัวท็อปสุดเลยนะครับ อ่านะครับ สีนะครับอย่างที่ที่เห็นเลยนะครับ สภาพอ่ะอาจจะด้านๆเดิมๆนะครับ จากการใช้งานนะครับ เพราะว่ารถอายุ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ตรงนี้ รีบมารีวิวให้ก่อนที่จะเอาไปเก็บงานนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไม่มีใครจองนะครับ เดี๋ยวเก็บงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยซิ่งอาจจะมารีวิวอีกสักทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ ซิ่งคิดว่าสภาพนี้เนี่ยถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องสีที่มันด้านๆจากการใช้งานเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บให้อยู่แล้วเนี่ย ซิ่งว่าอยู่ไม่นานแน่นอนครับ สภาพนี้ไปไวแน่ตัว S นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าออปชั่นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับอ่ะ ภายนอกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับผม สำหรับภายในนะครับตัวนี้นะครับ เป็นภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ คู่ตัวเลยคือรถสิบกว่าปีเนี่ยหาสภาพเบาะผ้าสภาพแบบนี้นี่ ยากแล้วนะครับ บอกแล้วได้เลยนะฮะถ้าคนที่ชอบความเดิมนะครับ ของรถ original เนี่ยเบาะสภาพนี้ผมบอกได้เลยฮะ หายากแล้วนะครับ สภาพนี้นะครับนี่นะฮะ ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ เบาะเพดุมเพดานนี่ผมบอกได้เลย คือเจ้าของเดิมนี่ค่อนข้างเป็นคนที่รักษารถมากนะครับถุงลมนิรภัยนะครับ มีให้หนึ่งลูกนะครับ สมัยนู้นนะฮะ มีหนึ่งลูกอ่านะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ วิทยุนี่ครับตัวท็อปจะเป็น ซีดีกับใส่เทปคาสเซ็ตได้นะครับโอ้โหสมัยก่อนนี่ ได้ซีดีมานี่ก็เริ่มเท่แล้วนะนี่ โอเค เดี๋ยวให้ดูตัวท็อปนิดนึงตัวท็อปเนี่ยเลขไมล์จะเป็นแบบนี้นะจะเป็นแบบเข็มเออเป็นสามมิติแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่แบบเข็มนะครับ ถ้าตัว ไม่ท็อปจะเป็นไมล์เข็มนะครับ อ่านะครับผม ตัวท็อปนี่ก็จะได้ตัวปรับไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้นะฮะเดิมๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวภายในกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูความเดิมของห้องเครื่องนะครับ ที่ว่าห้องเครื่องแห้งๆนะครับรถห้องเครื่องไม่เยิ้มรถรักษานี่เป็นยังไง นี่เลยครับผม ภายในบอกได้เลยครับ ซุ้มล้อนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยอุบัติเหตุแน่นอนครับคานหน้าเดิมๆนะครับ สติกเกอร์ครบครบครบเลยนะฮะครบครบเลย นี่ฮะซอกเดิมทุกชิ้นครับ แหมอยากจะซูมให้เห็น ภาพฝาเครื่องจริงนะมีแค่ฝุ่นๆนะฮะไม่มี ไม่มีน้ำมันเลยนะไม่มีเยิ้มนะครับให้ดูนะฮะ โห ฝาเครื่องแห้งๆนะครับเป็นไงฮะ ตัวท็อปนะครับสภาพนี้นะครับ ซิ่งบอกได้เลยนะครับ มาไวไปไวแน่นอนนะครับเดี๋ยวขอแจ้งราคานิดนึงนะครับราคาเราตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ วีออส ตัวท็อปปีศูนย์สี่นะครับ อ่ะ ห้องเก็บสัมภาระครับด้านหลังนะครับเดิมๆนะครับ แก๊สไม่เคยดมเลยนะครับ บอดี้เดิมๆนี่นะครับอาจจะเลอะบ้างนะครับอันนี้ลูกค้าอย่าไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวตรงนี้ซิ่งเก็บงานให้มาปุ๊บเนี่ยบอกได้เลย สภาพปิ๊งๆเลยนะครับสำหรับนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจคันนี้นะครับโทรหาซิ่งได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับคันนี้บอกได้เลยครับมาไวไปไวแน่นอนราคาแสนกว่าบาทนะครับช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีแล้วครับใครที่หารถไปใช้งานในช่วงปีใหม่ รีบๆเลยนะครับผม ไปไวแน่นอนโอเค ท้ายคลิปนะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องไว้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดรถ ราคาเบาๆที่เข้ามาใหม่ๆสภาพสวยๆนะครับแบบนี้นะครับรถบ้านนะครับ ที่บอกได้เลยครับที่เรามีมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับผมที่รับชมนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ